เราวิธีนี้
มันเป็นอ้อยอินทรีย์ มันสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าแมลง อันนี้อ้อยธรรมชาตินี่อยู่ป่านี่อยู่หลังบ้านผมนี่
มานี่เลย ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
เมืองนับลำไว้ครับโอ้งามครับคนละ อุ้ย
คนเก่าคนเดิม
คนเดียวก่อคนเดิม พอดีเป๊ะโอ้ ต้องเสียมในหน้าวะไทยยูทูบผมว่างมึง
แซ่บป่ะเนี่ย
ว่างมึง บ่ได้ท่านได้เสียมเลย
อ่า
เป็นไง ตะไคร้มันดีโพดครับ ทีมันทีแห้งโพด นี่แหละกองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
โอ้อัน พ่อผู้ใดแนะนำให้เจ้าเฮ็ดแนวนี้ผมคือมักน้ำแท้ฮะเนี่ย
สามลำนี่สีสามารถสร้างรายได้ได้เท่าใดเพื่อ คุณผู้ชมที่เขามานะครับหาอาชีพ ในครัวเรือนครับ มาลองซิมมาซื้อนะครับอ่ะผู้ใดจะซิม
หวานกำลังดีครับ
หวานกำลังดีโอ้ หวาน นี่นะครับขวดละสิบบาทครับ พอมันหล่นอ่าแล้วก็ หมุน มันดัง
อ้อยสดๆเลยครับคุณล่ะ
อันนี้ก็ละสี่หก
นับรถไปนับข้ากันรถไป
สี่แปด
ว่าที่เรานับกันเลย
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านนะครับ
อันนี้
มาดูธุรกิจใหม่นะครับของครอบครัวนะครับ เป็นธุรกิจน้ำอ้อยนะครับ
แดงคองาม
ตอนนี้นะครับอ้อยก็เดี๋ยวเพิ่งอ้อยก่อน
หวาน เอาเลยก็คือ
อ้อยครับ
ถ้าเอาตัวนั้นเนาะ
อ้อยนี่ครับอ้อยอยู่สวนครับ
ลงก็จะทั่วประเทศ
อ้อยด้วยครับ นะครับอันนี้บ้านอยู่นี่นะครับ เป็นธุรกิจครอบครัวครับเป็นน้ำอ้อยสดนะครับ อันนี้ก็เครื่องครับ เครื่อง เครื่องคั้นน้ำอ้อยครับ รูปทรงประมาณนี้ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม อันนี้คือขวดครับ ขวดนี้ อันนี้คือขวดที่เฮาสิแพ็คนะครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ อ้อยที่เฮาขูดเรียบร้อยครับ เขาเรียกว่าเหลาเปลือกออกครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่ครับ อันนี้ก็คืออ้อยที่เฮาตัดมาล่อลงเครื่องนี่ครับ คนทำ นี่ครับ
นี่เอามาเบิ่งมาเบิ่ง
วิธีการที่เฮาสิเหลาเฮาต้องมาเบิ่งครับ เราเลือกลำ เหลางามๆอ่ะลำนี้งามๆครับ อันนี้ ธุรกิจของนายนัทครับ <laughs> นายนัทครับบ้านหนองเชียงซุยนะครับใครที่สนใจก็ ติดต่อเข้ามาครับสอบถามข้อมูลนะครับวิธีก็คือใช้เครื่องทุ่นแรงครับ นี่ครับนี่หูครับ เราวิธีนี้ นี่ก็คือคนทำครับ ผู้นำเดินกับเรื่องนี้นะครับ เข้าแค่ แง่เข้าไปในหูครับ แล้วก็มันก็ดิขูดเข้า ใส่วิธีการหมุนเอาครับหมุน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  แกะเปลือกตรงนี้ออกครับ เอาสิ่งสกปรก ออกไปนะครับ เครื่องก็ สุดยอดครับ วิศวะดำครับวิศวะนัด ครับวิธีเงี้ย เราไปครับ ง่ายๆครับง่ายๆ สามารถสั่งอาชีพได้นะครับขวดละสิบบาทครับบ้านของเชียงซุยนะครับ กันรับไปอีกค่อยว่ากันอีกครับ
โอ้ยข้าพเจ้าคอยก็ถือว่าสูบยาหลังเขาอยู่นะ
เออกินหนึ่งแรง
บ่อยากกินไม่เป็นอยากรู้จัก แบบไหนคือ
นะครับ มันนี่ เอาฝากฝากยังอยู่วะวันนี้คุณ ฝากให้ท่านผู้ชมที่เขามารับชม
เออฝากว่า
ฝากว่านึงได
กะลองเบิงเพราะว่านะอ่าสุพรรณหาสวนนี่มันเป็นพันธุ์ที่ อ่าคนนิยม มันเป็น
อืม อ้อย
น้ำมันก็สะอาดดีเออ
อ่า
มันบ่คือพันธุ์อื่นพันธุ์อื่นมันสีน้ำบ่สีเขียวมันสีน้ำสีแดง
อ่า
คนบ่นิยม ขอนแก่นหรืออ่าเช่เก้าสองนี่ อ่าผู้บริโภค กับบ่นิยมเพราะว่ามันบ่หอมซุปนี้มันน้ำตาลสิบ่หลายนี่มันจะมีกลิ่นหอมของตัวมันเองของสุพรรณหาศูนย์นี่
อ่า มันสิหวานมันว่าครับ
มันจะหวานเพราะว่าหนึ่งมันพันมันบ่ผ่านขั้นตอนหลาย มันเป็นอ้อยอินทรีย์ มันสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าแมลง อันนี้อ้อยธรรมชาตินี่อยู่ป่านี่อยู่หลังบ้านผมนี่
ว่านี่เลย ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
บ่มีน้ำหวาน
ฉีกพร้อมกินพร้อมไม่มีสารสิ่งเกี่ยวปนเลยนี่
เอาคันเอาสั้นผมก็ได้มาลาเขาเท่านั้นมาแล้ว
เออสดๆเลยครับ
อยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหน
ขนาด อยู่อยู่บ้านหนองเสียงซุยตำบลป่าไว้นางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อ่า อำเภอบ้านฝางอำเภอบ้านฝาง
เออ อำเภอบ้านฝางนี่แหละครับ
คันผมอยากเอาไปปลูกลำนะเท่าไหร่ครับ
อ่าเอาไปปลูกล่ำเท่าไหร่
อ่าบ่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 ขาย
บ่ผมอยากเอาไปเฮ็ดแนวเฮ็ดโน่นี่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้ขายให้เอาไปปลูกเลย
ผมอยู่โกสม
เออ
ให้พอเราแม่ล่ะ
ให้พี่ให้พี่ครับ
ให้ฟรีครับ
ผมมาจากไกลกะ
ให้พี่ให้พี่กันบ่ไปหลายกันเอาไปหลายกัน
ให้ฟรีฟรีครับ
ไม
จังว่ากันอี่ก
บ่ไปหลายมันสิปลูกได้ไรนึงพุ่นล่ะ
เออเพราะว่ามันก็บ่หลายก็เริ่มต้น
อืม
บ่ให้ผมไปเฮ็ดน้อยแนวนี้เห็นว่า
อ่านี่ครับอันนี้
ลำละห้าสิบบาทผมก็ซื้อ
เฮาล่อล่อเชือดครับไอ้พวกเนี้ย
เพราะว่า
ปอกเปลือกก่อนด้วยครับ พาก่อนเออแม่นพาก่อน
ต้องเปลี่ยนเพจเป็นว่าขายส่ง ขายส่ง
โอ้ เป็นสิคือเปียงสิ นี่ครับหลังจากนั้นเฮาก็หลังจากที่เฮาไปขูดอยู่เครื่อง เครื่องขูดเปลือกมันเสร็จแล้วครับเฮาก็ต้องมา ขั้นตอนต่อไปครับ เพื่อที่เอาลงเครื่องนะครับมาคั่นแล้ว
อ่า
เฮาต้องมาผ่า ให้มันเหลือ เครื่องนึงนะครับเพื่อที่เครื่องมันสิบ่ เนี่ย เบิ่งนับลำไว้ครับโอ้งามคักพุ่นล่ะ อุ้ยคักขนาดครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอาลงเครื่องเลยครับ ให้มันบดเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยพอปุ๊บมันก็ดี มาที่แบน น้ำอ้อยเห็นบ่ครับไหลลงสิเลยบ่มี สิ่งเจือปนแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบิ่งจากผิวเลยครับผิวอ้อยกูล่ะ คักขนาด สุดยอดครับ บอกเลยว่า แซ่บหวานแท้ครับ อ่าไอ้ชั่นมาพอดี อ่าไอ้ชั่นมาเอาซิมมาซิม
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วทายอีกแล้ว
เบียร์ปีละครั้ง ปีละครั้งไปปีละครั้ง
อ่าไม่นั่น
อัปเดต
เยี่ยม
นี่ครับน้ำอ้อยนี่ไหลลงมาที่ คนเก่าอีกแล้ว
คนเก่าอีกแล้วเอ้า
อ่ะลองซิม
เอาให้เล่าเอาให้เล่า
อ่ะอีกแล้วคนเก่าอีกแล้ว
คนเก่าคนเดิม
คนเดียวเก่าคนเดิม พอดีเป๊ะโอ้ ยังไงไอ้ท่าน หวานหรือสมเอาตาม
หวานหวาน
หวานหวาน
หวานเจี๊ยบ
<laughs> โอ้ แน่นอนครับ นี่นี่ โอ้มัดแก้วเลยครับมัดแก้วปันยกเหล่าเอารถด้วย
หวานปะ
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เยี่ยม
เอ้ยอันนี้นั่นป่ะนะ
นั่นให้หน่อยให้ไหม
มามา นี่ครับหน้ามันนี่ไหลมากสิ นี่มันต้องค่อยๆ อ่ะ มามา เอาเอาผู้ใดดิซิม นี่ครับลองซิมไปในหน้าวะไทย
ฮะ
หวานปะ
ยูทูบผมลองมึง
ไป
แซ่บป่ะเนี่ย
มันหวานปะจ๊ะ
ลองมึง บ่ได้ท่านได้ซิมเลย
อ่า
เป็นไง
หวานปะ
หวาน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 
คืออยู่บ่
นี่นี่
บ่สมมันบ่
ได้ได้ผสมผสมเปรี้ยวอร่อยดี
ใส่น้ำแข็งจังน้อยนี่คักเล่นบ่
แม่นแม่น
สุดยอดครับ
หวานแท้ผมบ่ได้
หวานเถี่ยบ่วัว
บ่ทันได้ซิมอยู่
เอากินเห็นเหมือนตัว <laughs> บ่หวานดิ
อืม
อืมสุดยอด
หวานหวานชื่นใจนั่นแหละเย็นๆจังหน่อย
หวานครับ เย็น
หวานแท้
อืมติดบ่เนี่ยมันคือบ่ลง
มันนั่นนั่นทีก่อนอ่ะ ทีอันนั้น
โอ้มันบ่ลงเลยเนี่ย
มันที
นี่ครับ
ตามันที
วันนี้มัน ตะไคร้มันดีโพดครับ
<laughs> มันที
มันทีแห้งโพด นี่แหละกองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้อง
อืม
ตาไคร้อาจจะต้องตาห้างกว่านี้จังหน่อยครับ ว่าสันว่าท่านกินครับ แต่ว่าแบบนี้ลูกค้านี่มักแห้งว่าถอไป ละเอียดคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้คนที่ เปิดคลิปตั้งแต่แรกๆครับไปซิมเมืองมาเพิ่นนี่ความรู้สึกเพิ่นนี่เป็นจังไดจากที่เพิ่นรอคอยครึ่งชั่วโมงครับ
ไปรถมาเนี่ย
อ๋อบานเนี่ย เอาบานเนี่ย
เขาขายอยู่ตลาดบ่
เอฟ
เอามาสัมภาษณ์แน่ๆเนาะ
สัมภาษณ์นี่นะตามความเอาซิมเมืองแล้วก็
เอาล่ะครับ ผมมาจากสารคามผมอยากมาเยี่ยมบ้านพ่ออาจารย์ขุน
อ่าเอา
เพราะว่าหยังวะติเพิ่นเฮ็ดธุรกิจ
แก้วเหนียวลงก่อนแก้วหยังเนี่ย
แก้วอันนี้ละ
เอาแก้วเดียว
ฮะ
ผมเลยมาซีมเพิ่นผมอยากเฮ็ดคือเพิ่นผมอยู่สารคาม
อ่า อืม
เลยมาเหมารถมาผมบ่มีรถมีหยังดอกผมเหมามาสองพัน จังมาเบิ่งธุรกิจเพิ่น
อ่า
โอ้ผมมาเบิ่งแล้วโคตรน่าสนใจอยู่ ผมเลยว่าลงทุนหลายปานใดเนาะพอเอ้ว่าซั่นดอก โอ้เพิ่นว่าห้าหมื่นนี่ล่ะประมาณ ผมเลยว่าโอ้ห้าหมื่นผมลงได้อยู่
เออมาอ๋อ
คัน คันแสนผมบ่ได้
เออ
ห้าหมื่นผมได้อยู่
ฮะ
ผมเลยมาซีมนะอ้อยเพิ่นนี่ล่ะครับนี่ผมซีม
เอาลองมึง
อืม
อืม
ผมอยู่โกสม
ผู้พันสุพรรณนาศูนย์
โอ้แซ่บแซ่บ
เสียบป่ะครับ
แซ่บ โอ้อัน พ่อผู้ใดแนะนำให้เจ้าเฮ็ดแนวนี้ผมคือมักน้ำแท้ฮะเนี่ย
<laughs>
เออ ป้าดโถ่พ่อสมพ่อเจ้าเอาไปบัดนี้ก็หมดบัดนั้นเนาะ
เอากินให้เหมือนเหมือนอยู่ว่ะ
ป้าดที่โธ่มันหน่อย
นั่นแหละ
พอมาอีก
เอิ้นล่ะ โอ้
เป็นลังออกเยอะ
นี่ละเอฟ ซีผมน่ะ
เอฟซีครับ ฝากติดตามเนี่ยฝากติดตาม ฝากติดตามไปเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่ง
ผมสิบอกเด้อนี่
ฝากติดตามว่า
ผมสิมาขอซื้อน้ำคือจังซี่ล่ะผมสิไปเฮ็ดอยู่บ้านผม
อืม อ่า
อยู่โกสม เพราะว่าอยู่หันบ่มีผู้เฮ็ดผมจะไปเฮ็ดผู้เดียวนี่ล่ะ คือเฒ่าพ่อนี่ล่ะ เฒ่าพ่อนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านหนองเชียงซุยป้าไว้นัง ผมก็ได้ยินข่าวในเพิ่นลงมัน ติ๊กต็อก ไปเฟซบุ๊กไปบ่รู้หรอก
ติ๊กต็อก อ่า
โทรศัพท์ เล่นหยังบ่เป็นดอกคันผู้สาวโทรหาเป็นอยู่
อืมแซ่บแซ่บวะครับการันตี
ปาติโต โอ้
แซ่บ
ว่ามันสิเฮ็ดจางๆ
คั้นมาสดๆ
คือหวานฉ่ำ
หวานธรรมชาติหวานธรรมชาติบ่มีน้ำตาลครับ
บ่รู้ถือมือก็เหนียวตุ้ย
เอ้ยของแท้เนาะ
ปา
อืม
ติโตอีพ่อเว้ย
เอากินให้แซ่บเด้อครับเดี๋ยวสิไปเฮ็ดต่อแล้ว
ชมศักดิ์ศรีผมมาไกลอยู่ เออ โอ้มักมักแห้ง
เดี๋ยวรอเอาสิมาเบิ่งว่ามันสิได้จักขวดครับเฮามาสรุปอีกทีหนึ่งนะ ว่า
สิบสามสิบสามลำ
จาก เออสิบสามลำเนี่ย ว่ามันสิสามารถ ให้ลงขวดนี้ได้จักขวด นะครับเดี๋ยวเฉลี่ยขวดละสิบบาท มาเบิ่งว่าสิบสามลำนี่สิสามารถสร้างรายได้ได้เท่าใดเพื่อ คุณผู้ชมที่เขามานะครับหาอาชีพ ในครัวเรือนครับ มองว่า มันอาจจะลงทุนหลายแต่ว่า คันเฮามีอ้อยครับสามารถสร้างรายได้จากที่เฮา เอาของครับไปไปอิหยังก่อไปขายอยู่เคียนขายอยู่หม่องเขารับซื้อตันละพันกว่าบาท โลละบาทครับมาเบิ่งว่าสิบสามลำนี้ จากสิบสามบาทว่ะ สิสร้างมูลค่าได้จักบาทครับ สอมาสอมาเดี๋ยวจะจอด
เออเอาค่อยๆเป็นอันเอาข้าง ข้างเลย
เนี่ยลงไปเลยครับ
อ๋อ ชงได้
ว่ามัน อืม
เข้มเข้ม
เข้มคือโกนหนวดเขา
เข้มนี่คือหนวด
ครับนี่เป็นจังซี่เดี๋ยวลองซิมนะครับเดี๋ยวเพิ่ม นี่ครับมันดีเป็นจังซี่เลย
กดได้นั่น
ละเอียดกิ๊บ เดี๋ยว เอาแก้วมาไปเอาแก้วมาแก้ว อืมว่าอันนั้นลงเลยดำ
โอ้เอาเอาล่องอันไม่ด้วย ไม่ตีนะ
นั่นครับตะไคร้มัน
มันก็ลงเลย
อืม
เอาอันนี้ เดี๋ยวเอาหนึ่งกล้องก็ได้ไม่หนึ่งก็ เอาเอานี่ลองดู
มาอีกแล้ว
ไปก่อนก็ได้
กองกากอ้อยไปก่อน
แค่นี้มันก็ละเอียดแล้ว
มันละเอียดไงแต่กากมันไปตัน ก็เป็นผ้าอย่างเงี้ย มันต้องมีตะแกรงครอบไว้เงี้ยแล้วก็ตะกรองกาก
คิดต้องบอกออก
อืม ก็ ก็ตำปลาตำเมืองเรา ระวังระวังเด้อ นะครับ ละเอียดจิ๊บพี่น้องมึงครับ เบิ่งขี่มัน เอาไปอ้อยไฟอ้อยฟืนได้อีกเด้อเนี่ย
ได้แล้ว
คุณนะ
ได้เลยเหรอ
นั่นไง
ค่าขนาดครับ
เฮ้ย ใจตรงกันขนาดนั้นเลยอ่ะ
อืมเห็นไหม
สมแล้วที่เป็นพ่อโลก
ยอดครับ งัดเข้าไปได้เรื่อยๆครับคันจั่งซี้มันสิถนอมเครื่องเราเด้คันเราไปเอาลำเป็นลำบ่ผ่านี่ เครื่องร้างเด้ครับ มันบ่ร้างดอกมันหั้งเฮ็ดให้ เครื่องมันพังง่ายครับ บ่ต้องผ่าครับ อ่ะผู้ใดเสียมครับอ่ะลองเบิ่ง ฝากนี้ด้วยครับเสียบบ่เสียบตามความเป็นจริงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
รีวิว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 
รีวิวว่าเสียบบ่เสียบตามความเป็นจริงเลย
อ่ะรีวิวลง YouTube ดิ
ยูทูบเนี่ย
อ่าโอเคครับ
เสียบบ่เสียบบ่
แสบแสบครับแสบ
กิน
เออเบาเบาหวานกับท่านได้นะครับ
นี่ คือเด้อ พ่อหวังแท้วะ อ่ะแก้วครับ
ใส่ระบบมอเตอร์หมุน มันมีมันมีสามตัว
ลองซีมมาซื้อนะครับอ่ะผู้ใดสิซีม
บีบซอง
นี่ครับเอาแซมแข็งบ่เอียงอ่ะนะ
ออกมามันจะละเอียดแบบนี้
เอาเอาเอาเรื่องแจ้งอะไรครับ
อ่ะผู้ใดสิ
แล้วน้ำมันก็จะลงได้หรอ
โอ้
สดจากธรรมชาติ
ตัวล่างก็เป็นถัง
สดจากธรรมชาตินี่ครับ
เฉยๆ
เอา
ถังกับ
อ่ะพี่ครับ
ตัวมาแก้วนึงเอา
ตัวแกน
อ่ะลองมึงครับ
ตัวล่างมันว่ามันถังกับตัวมอเตอร์ ตัวมอเตอร์ข้างล่าง
หวานปะ
หวานกำลังดีครับ
หวานกำลังดีโอ้
สุดยอด
หวาน
กินกับน้ำแข็งมันโอเค
น้ำแข็งว่าดีนะครับฉันกินเปรี้ยวๆหวาน
แน่นครับ
แก้กระหาย
ผดเนาะ
แน่นครับผม
กินน้ำแข็งแซ่บ
เอาอีกอยู่ว่ะ
ฮะ
เอาอีกอยู่ว่ะ
เอ้า
เกี่ยวเขาเด้อ
เดี๋ยวเก้านี่ละไม่เห็นเป็นไร ตัวล่างเลยเป็นมอเตอร์เซอร์โวมอเตอร์เซอร์โว
นี่ครับโอ้
แซ่บแซ่บแซ่บ
ติดใจเลย
ติดใจเลยต้องลอง
ติดใจเลยครับต้องร่องครับ
ต้องแช่เย็นจังแซ่บ
ต้องแช่เย็นใส่น้ำแข็งอย่างน้อย ต้องอัดฟิตอัดเย็นๆกับแซ่บเพื่อกันคือของหวานเนี่ย เอาอยู่ป่ะครับ <laughs> กินว่าได้
กินเด็กเอา
ไหนคือเกา
อืม
สุดยอด โอ้ครับ
โอ้หลายอยู่ตัวเนี่ย
หลายหลายสิบสามลำเองเนี่ยเนี่ย
ป๊าด
งานนะครับที่เรา อ่าบดเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นน้ำออกมา ให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับ ถังหนึ่งถังนะครับ นี่อันนี้ก็ เจ้าหน้าที่กรอกนะครับ กรอกยังไงลองดูดิ กรอกเสร็จใช่ไหมอ่ะสักขวดหนึ่ง เอาไปไหนหมด นี่ครับล็อกดังแป๊กได้แล้วถ้าดังแป๊ก อ่ะ นี่นะครับขวดละสิบบาทครับ พอมันหล่นอ่าแล้วก็ หมุน ให้มันดัง เออนี่ผ่านอันนี้ผ่านครับ เรามาดูกันว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่ใช้เวลานานแค่ไหนได้เยอะขนาดไหนกี่ขวดนะครับ
เดียวอ่ะ อ้า เบรกไว้อยู่ มันเต็มไปอ่ะ ต้องเอาออกปะ อย่างเงี้ย
เอาออกเลยก็เทใส่ ขวดละสิบบาทเด้อครับ ติดต่อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ทึ่งอบต อบตท่องถาด โพธิราชครับ สะดอน <laughs> โพราชสะดอน ได้จะขวดเข้ามาลุ้นกันครับว่า จักลิตรนะตกลงจักลิตรสิบเท่าไหร่ สิบห้าลิตรสิบแปดลิตรบ่ถึงปะ
โอ้ยบ่ฮอดที่แปด
บ่จัก อ้อยสิบสามลำ มีคนมาชิมพร้อม บ่คิดนะครับมาเบิ่งว่ามันสิได้หลายปานใดอ้อยสิบสามลำ คันตีเป็นมูลค่า จากที่เฮาจากอ้อยธรรมดาครับมาเป็นอ้อย แบบพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายอ้อยแปรรูปแล้ว มันนี่เป็นจังได เป็นแต่คือว่า
น้ำไหล
อ้อยสดๆเลยครับคุณล่ะโอ้ อันนี้ก็ละ อันนี้นะครับที่ พร้อมกินแล้วนะครับแช่ตู้เย็นนะผมบอกเลยว่าที่เด็ดเลยครับนั่นนะ สีสันสวยงามนะน่ารับประทาน ครับงามเลยครับ นี่หลังจากไอ แปรรูปเสร็จนะครับหลังจากบดเสร็จมันก็ต้องมาทำความสะอาดครับ เครื่องนี้มันต้องดูแลเลยครับ ก่อนสี
เน้นความสะอาด
ก่อน <laughs> ก่อนสีเฮาสิใส่งานครั้งต่อไปจังว่ามีปัญหาครับ แต่ว่าก่อนทำก่อนใส่งานเฮาก็ต้องล้างอีกที่หนึ่งเลยครับกันฝุ่นกันหยัง ถ้ามีถุง ดีๆครอบไว้นี่ดีแห้งครับ แต่ว่าสุดท้ายเฮาก็ต้องทำความสะอาด ก่อนนะครับหลังเสร็จแล้วแล้วก็ก่อนใส่งานอีกที่หนึ่งครับ เลยครับ เน้นความสะอาดเป็นหลักครับ แน่นอนป่ะครับตากแดดให้มันแห้งก่อนจังสิเอาไปเก็บ ส่วนนี้ก็คือ ผลงานครับที่เฮา ที่เฮาไอ้บดเรียบร้อยครับ เอาไว้ใส่งานต่ออีกครับดังไฟนะครับ อันนี้อ้อยอย่างดีเลยครับตากแดดให้มันแห้งครับ แล้วก็มาเบิ่งหม่องนี้อีกที่หนึ่งหม่องนี้เอาไว้เป็นอ้อยไฟเลยครับ กูล่ะ จิ๊บนะครับหม่องนี้ ดีป่ะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสามารถเอาไปใส่งานต่อได้ครับ กูล่ะ ละเอียดกิ๊บ นี่นะครับของแท้ เอามาให้ต่อครับ หลายแห่ง โอ้เครื่องหนึ่งละเครื่องข้างละ มองไปครับธุรกิจครับอยู่ บ้านนอกครับ ขายน้ำอ้อยครับ เราก็มีธุรกิจโลงศพด้วยครับผู้ใดสนใจจองไว้ ว่าไงทึ่งครับดูแล โลงศพนะครับ ขนาดว่าต้องสืบครับ เหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยครับ บ่แม่นสิเป็นฝรั่งนิโกได้หมดครับ นี่ครับโลงศพ ขนาดว่าต้องสืบ เคาะเบิ้งก็ได้ครับ นี่ไผอยู่บ่บ่มีคนอยู่นะ <laughs> นี่นะครับผ้าประดับเมรุ เห็นไหมครับ มีมัดสุยางครับธุรกิจครอบครัว นี่ดอกไม้จอกดอกไม้จันทน์ เรียกว่านะมีหมดนะ เห็นปะครับ สุยางนะเครื่องปั๊มเพิ่มมีหมดนะเครื่องล่มเริ่มมีหมดนะ ต้องดังแป๊กเท่านั้นพูดล่ะต้องสี่เลยครับเสียง จะขวดแล้วตอนนี้ หลายเราได้ครับ
อันอันนี้มันมีกี่ขวดเหรอถุงเนี้ย
สามร้อย
อ๋อ
อ่าที่ไปวัวบาน
ไม่ได้ลองชิมเลย
อร่อยอยู่
อ่าว่าท่านออกมา
โอ้แน่นครับแน่นติ๊กเลยครับ อาบันนี้เราสิพลาดอะไรครับว่าได้เท่าไหร่
อืม
บ่ได้เลย
สิบสามลำได้เท่าไหร่ได้ขวด หันเป็นตีเป็นเงินได้อีกบาท
เริ่ม
สิบสามขวดนี่ขวดละสิบบาทนี่ก็พันสามมันตัว
สอง สี่
เอาวางไว้แถวละสิบขวดอะ
สิ ที่ยากยังไง
หก
เผื่อลืม
แปด สิบ สิบสอง
เอาวางไว้
สิบสี่
จุดละสิบขวดอะเผื่อลืม
สิบหก สิบแปด ยี่สิบ
ดื้อคัก
ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก
นับรถบาทนี่นับค่าหันรถบาท
สี่แปด
ข้อหาที่เรานับหันเลยบาทนี่
ห้าสิบ
นับเลยบาทนี่
นี่ให้ห้าสิบแล้วครับ
นับค่าหัน
นี่เท่าไหร่
กูว่าเอานอนใส่หันรถ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่
สามหกสามแปด
สามหกสามแปดสามเก้า
อู้เกือบอีกขวดหนึ่งสี่สามเก้า
สี่สิบกินไปขวดหนึ่ง
ขันมึงขันมึงใส่บ่เตรียมมันนี่ได้อยู่
ตัวไหน
ก็สิได้
สี่สิบเก้าอ่ะเก้าสิบเก้าสิบสี่ขวดป่ะ สี่เท่าไหร่
อันนั้นเท่าไหร่ห้าสิบเหรอ
อืมอันนี้สี่อันนี้เท่าไหร่นะ
แปดสิบเก้าขวดก็กินไปแก้วหนึ่งเมื่อกี้ ก็สี่สิบ
แปดสิบเก้า แปดสิบเก้าขวดใช่ไหม
เอา
เก้าสิบอะแหละตีไปเลย
เก้าสิบเก้าสิบขวดพอดี
ด้วย
แมน
โอ้เกือบได้พันหนึ่งขาดอยู่สิบขวด
เอาอันนี้ใส่นี่ ใส่ไว้เลยนอนไว้เลยนี่ที่ตั้งไว้นี่แค่เอาน้ำแข็งปูทึ่ง
นี่แหละครับ สิบสามลำได้ เกือบพันหนึ่งขาดอยู่สิบขวดจะได้พันหนึ่ง มันก็พอดีละทั้งกินทั้งนั่นเนี่ยครับถังหนึ่งประมาณ
ช่วงนั้นช่วงนั้นกินหลายอยู่สิช่วงเขามา
พันหนึ่ง กินว่าหลายหลายก็ให้ซิมไปกินทั้งร่องเครื่อง เนี่ย โอเคครับประมาณนี้ครับกะผู้ใดเพื่อสนใจกับติดต่อพ่อใหญ่ ถึงโพราษฎรครับบ้านหนองเสียงสุยหรืออบตทองพาดโพราษฎรนะครับ
หมูสีหมูสี
หมู่สี่นะครับผมบ้านหนองเสียงสุยไม่ว่าจะมีงาน ยังก็
งาน
ธุรกิจโลงศพ
งานแต่งงาน
ขึ้นบ้านไหม
งานแต่งงานบวชมีหมด
บวช
หรือสิมีงานศพก็มีครับครอบคลุมครับทั่วจักรวาลครับ ตั้งแต่เกิดยันตายครับ ยี่ห้อของหวานให้พร้อม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ